ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการบำรุงดูแลนะครับ ต้นหม่อนนะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เรานะครับจะมีการดูแล นะครับการพรวนดินนะครับการไดหญ้า กำจัดวัชพืชนะครับการให้ปุ๋ยนะครับให้น้ำการดูแลหม่อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้น้ำ ทุกวันก็ได้นะครับอาจจะเป็น1สัปดาห์2สัปดาห์ให้ครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สภาพแวดล้อมหรืออากาศของเรานะครับถ้ามีน้ำอยู่แล้วเราก็ ให้เว้นอาทิตย์เว้นสัปดาห์ก็ได้นะครับแต่ถ้าอากาศมันร้อนหรือมันแห้งนะครับอาจจะเป็นเช้า ครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ การไดหญ้านะครับ ไดหญ้าหม่อนเนี่ยเราก็เอาเฉพาะบริเวณที่เป็นโคนต้นก็ได้นะครับ ส่วนที่อยู่ใน แปลงนะครับเราเป็น สามารถเอาไว้เป็นคลุมดินก็ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการห่มดินนะครับหรือว่าหญ้าที่เราดายออกมานะครับ สามารถเอามาคลุมดินหรือห่มดินนะคลุมไว้ที่โคนต้นหม่อนได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงดินนะครับให้ดินเลี้ยงพืช นะครับ เมื่อดินดีพืชก็จะสวยงามนะครับเพราะนั้นแล้วการที่ดูแลแปลงหม่อนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะครับหรือปุ๋ยมูลสัตว์ 1,000 กิโลนะครับต่อปีนะครับต่อไร่ต่อปีถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ100 กิโลต่อไร่ต่อปีแต่จริงๆแล้วนะครับในเชิง ปลูกพืชนะครับประเภทนี้เราไม่อยากให้ใช้สารเคมีนะครับก็เป็นการ อนุรักษ์พื้นดินไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับการปลูกหม่อนในแปลงของเรานะครับ เป็นการใช้ระบบแบบเศรษฐกิจพอเพียงใช้แบบวัตถุดิบหรือวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ น้ำนะครับเราก็เอามาจากบ่อนะครับบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ การ บำรุงดินก็จะเป็นพวกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ หญ้า ที่คลุมดินเราก็เอาหญ้าที่เราได้ออกจากแปลงหม่อนนะครับแล้วเอามาคลุมดินนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดไปทำลาย แม่ธรณี นะโดยตรงนะครับเพราะนั้นแล้วถ้าเราคลุมดินนะครับ คลุมดินเนี่ยมันจะเกิดตัวจุลินทรีย์นะครับเขาเรียกว่า เป็นการห่มดินแล้วก็ จุลินทรีย์มันก็จะทำงานนะครับมันไม่ตายเพราะเรามี หญ้ามีอาจจะเป็นเศษฟางหรือเศษใบไม้ก็ได้นะครับเราสามารถมาห่มดินได้ นะครับต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์มาอยู่แมลงต่างๆไส้เดือนเขาจะมาพรวนดินให้เรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการบำรุงดินไปในตัวนะครับพืชของเราก็จะเจริญเติบโตไปอย่างสวยงามนะครับ การให้น้ำก็ให้มันชุ่มไว้เลยนะครับให้มันชุ่มไว้เลย พอดินเราชุ่มแล้วเนี่ยเราอาจจะ เว้นวันก็ได้นะครับเว้นระยะก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูด้วยดูสภาพพื้นที่เราด้วยว่า มันแห้งไหมนะครับถ้ามันชุ่มอยู่แล้วเราก็เว้นระยะการให้น้ำได้นะครับ มอนเนี่ย ถามว่าชอบน้ำไหมก็ชอบขาดน้ำได้ไหมก็ขาดไม่ได้นะครับก็คือไม่ถึงกับว่าต้องการน้ำ มากเกินไปนะครับหรือว่าขาดมากเกินไปก็ไม่ได้ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเลี้ยงเขาโดยความชุ่มชื้นนะครับ ไม่ให้ขาดและไม่ให้เกินไม่ให้มากเกินไปนะครับ เราใช้เสียมพรวนนะครับใช้เสียมพรวน เราพรวนดินเสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยนะครับ ดินที่เราพรวนเนี่ยมันร่วนซุยแล้วมันเปิดหน้าดินแล้วน้ำมันก็จะซึมลงไปหารากหม่อนนะครับเนี่ยที่เราเปิดหน้าดินมาแล้วนะครับแต่เราพยายามจะอย่าไปโดนรากนะครับพยายาม เอาหน้าดินที่มันเปิดแล้วก็หนึ่งมันจะได้ออกซิเจน ได้น้ำนะครับแล้วก็ พอดินมันพรวนแล้วเนี่ยการชอนชัยของรากมันก็จะไปได้ไกลนะครับการหากิน นะครับการหากินของรากหม่อน มันก็จะชอนชัยไปหากินได้ไกลนะครับ ต้นมันก็จะโตนะครับต้นมันก็จะโตเร็ว เมื่อได้ แร่ธาตุนะครับเนี่ยเราพรวนดินเนี่ยดินมันแน่นๆนะครับดินแน่นๆอย่างเงี้ย พอเราพรวนนะครับพรวนดินดินมันก็จะร่วนซุยมันก็จะ มีช่องทางของรากหม่อนที่มันจะชอนชัยไปได้ง่าย